ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป ทรูมันนี้ Wallet นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการหาเงินกันนะครับตัวนี้เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับพอดีว่าช่วง เมื่อกี้ในทุกคนผมทำคลิปไปนะครับเกี่ยวกับแจกอั่งเปานะทุกคนสำหรับคนที่ อยากรับนะทุกคนเผื่อมันยังไม่หมดนะทุกคนตัวนี้ย้ำว่าเผื่อมันยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับสำหรับลิงก์รับอั่งเปานะครับตัวนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่รหัสในแฟนเพจของผมได้นะครับตัวนี้สำหรับคนที่อยากลองเช็คดูนะครับว่าหมดหรือยังนะตัวนี้นะครับก็ลองทำดูได้นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับพอดีว่า ผมไปเจอกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ เราจะสามารถลุ้นรับรางวัลนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินเข้ากระเป๋า wallet นะทุกคนโอเคนะสมมติว่าเพื่อนๆนะครับกดเข้ามาในหน้าหลักแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนี่จะเจอคำว่ากิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับเลื่อนไปทางด้าน ขวามือนะทุกคนขวามือแบบนี้นะครับนี่ เขาก็จะเขียนบอกว่ากระโดดชิง ไอโฟน สิบสาม Pro Max นะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับนี่ หลังจากนั้นนะครับก็จะเด้งเข้าสู่หน้าเล่นเกมนะครับตัวนี้หน้าเล่นเกมแบบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดรางวัลให้เพื่อนดูก่อนนะครับว่าเราจะแลกรางวัลหรือได้รางวัลได้ยังไงนะครับตัวนี้จะเป็นการในทุกคน ที่เล่านะครับจะทำการเล่นนะทุกคนเห็นไหมถ้าเราเล่นได้อันดับสูงๆนะครับเราก็จะสามารถนะทุกคน รับคะแนนได้นะทุกคนตอนนี้อันดับที่สูงสุดนะครับก็ สามพันหนึ่งร้อย เก้าสิบสาม คะแนนนะทุกคนตัวนี้นะครับน้อยสุดนะทุกคนก็ ห้าร้อย สี่สิบห้านะทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่ แปดสิบสองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นลองดูแล้วกันนะครับว่าเราจะ สามารถกระโดด ขึ้นอันดับที่หนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะนี่แบบนี้นะครับก็ จะเป็นการคลิกสั้นๆแบบนี้นะครับก็บวกไปเรื่อยๆนะทุกคน เฮ้ยตกแล้วอ่ะทุกคนนี่นะครับก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกด play เล่นอีกครั้งนะทุกคนกด play เล่นอีกครั้งนะครับก็จะเป็นการ reset นะทุกคน reset นะครับก็จะเป็นบวกบวกขึ้นขึ้นนะทุกคน บวกไปมาแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่นะครับกระโดดไปมาแบบนี้นะครับ โอ้โห เฮ้ยเราก็เซียนอยู่นะทุกคน สำหรับคนที่อยากลองเอาไปเล่นหรือสะสมนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนว่างๆก็เอาไปสุ่มกิจกรรมดูได้นะทุกคนนี่นะครับกดคลิกไปเลยนะ โอ้โหเราก็เซียนเหมือนกันนะเนี่ยยี่สิบสองแล้วนะ มามาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะ เฮ้ยบวกเยอะอยู่นะทุกคน นี่นะครับแบบนี้เลยนะ เฮ้ยเราได้ยาวๆเลยนะทุกคน ไปยาวๆเลยอ่ะ ก็คนเล่นเยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะผมก็อันดับที่หมื่นกว่านู่นแหละทุกคน เอาเอา โอ้โห ยาวไปทุกคน เฮ้ยรอดอยู่เว้ยทุกคนรอดเฉยอ่ะ ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดแล้วนะทุกคน โอ้โหโอ้โหง่ายๆก็ตกอ่ะทุกคน เดี๋ยวกลับสู่หน้าหลักนะ กลับสู่หน้าหลักดีกว่านะไม่รู้ว่าอันดับที่เท่าไหร่แล้วอะ คิดว่าน่าจะหมื่นบวกว่ะอยู่นะทุกคน อ๋อได้สูงสุดอ่ะทุกคน เฮ้ย ได้สูงสุดอ่ะ สามพันอ่ะทุกคนใครที่เล่นได้สูงสุดนะอู้ทำไมเขาขยันเล่นขนาดนี้อ่ะทุกคน ได้ สามพันหนึ่งร้อย เก้าสิบสาม อ่ะทุกคนเฮ้ย ไม่ได้รวมกันเลยทุกคนเล่นแต่ละครั้งอ่ะ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเลยทุกคน ผมคิดว่าน่าจะ ใช้เวลานานกว่านะทุกคนนาน โคตรๆเลยทุกคนกว่าจะได้หนึ่งร้อยเนี่ย <laughs> ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับเผื่อเพื่อนๆเซียนนะทุกคนเผื่อเพื่อนๆเซียนนะครับผมก็เล่นได้แค่นี้นะทุกคนเล่นได้แค่นี้นะครับเผื่อใครที่มีเวลาว่างนะครับ ก็ลองเอาไปสุ่มดูได้นะทุกคนเผื่อเพื่อนติดอันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะ มาโอเค เล่นยาวๆไปทุกคน หรือบวกสองว่ะ ผมพยายามเอาให้มันได้สองนะทุกคน คุ้มมากเลยอะ เฮ้ย บวกสองมาว่ะทุกคนเฮ้ย ยาวไปทุกคน โอ้โหเกือบตก มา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  เฮ้ยหกสิบสองแล้วนะทุกคนเราต้องทำลายสถิติเก่าให้ได้นะทุกคนแปดสิบสองนะครับ มามาดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเกือบตกอ่ะ มาวะ มาวะ โอ้โห ทำไมแคบจังอ่ะเนี่ย ได้ยาวๆเลยนะ ผมคิดว่าเนี่ย โอ้โห เกือบตกทุกคน เฮ้ย หนึ่งร้อยแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ถึงหนึ่งร้อยดิ เก้าสิบหกแล้วนะ เก้าสิบแปดนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบเก้า นะครับ โอ้โห ก็หนึ่งร้อยแล้วอ่ะ เฮ้ย จะทุบสถิติได้หรือเปล่าเนี่ย ง่ายๆนะผมคิดว่านะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันเล็กจัง โอ้โห ตกแล้วนะครับ ผมได้ ร้อยห้า ได้ทุกคน ร้อยห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันดับของผมจะขึ้นหรือเปล่านะครับ สถิติใหม่เลยนะเนี่ย ร้อยห้า เนี่ย โอ้โห หมื่นเหมือนเดิมนะทุกคน หมื่นบวกเหมือนเดิมนะครับ ก็ ลองไปเล่นดูได้นะทุกคน เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไป อยากรับรางวัลแบบนี้นะทุกคนนี่นะครับ เราก็เล่นสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนเล่นสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ให้ติดอันดับก็พอนะทุกคนติดอันดับก็พอนะนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับ ก็เราจะได้ สูงสุดถึง เก้าร้อย บาทเลยนะ นี่นะครับ เก้าร้อย บาทเลยนะ ถ้าใครติดอันดับแบบนี้ ถ้าใครขยันเล่นนะทุกคนก็ ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ ลองไปเล่นดูได้นะครับ กิจกรรมถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตัวนี้นะครับ กิจกรรมก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ก็ ลองเอาไปทำดูได้นะครับ เพื่อใครว่างๆนะครับ แบบนี้นะ เล่นยาวๆไปนะครับ ผ่อนคลายแบบนี้นะครับ ถ้า โชคดีนะครับ ก็ติดอันดับหนึ่งถึงเก้าร้อยนะทุกคน โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มา สอนเพื่อทำการหาเงินนะครับ เป็นกิจกรรม เล่นยาวๆแบบนี้นะคน ถ้าใครมีฝีมือก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ